หากฉันบินบินไปได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินคันไซ ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยครับ มาถึง7 โมงนิดๆกับ
ส่วนผมมาจากคันนา
คันนามาสู่คันไซ
แล้วก็เลยมาสู่คันไซครับ
โอเค อากาศเย็นครับออกมาแล้วอุณหภูมิ9 องศา กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัส ไปดูน้ำตกแต่น้ำตกอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วไปกันเลยครับไป เรียบร้อยตอนนี้ถึงในรถแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่ง
กลับสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ ตัวผมเองอย่างเป็นทางการนะครับผมลงในไลน์ว่าใกล้หมีใกล้หมีนะครับผมชื่อสุริยะแสงรุ่งนะครับ ชื่อเล่นว่าหมีเรียกกันนะครับเรื่องแรกคือเรื่องเวลานะครับเวลาของญี่ปุ่นเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมงรถนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะตีเข้าเมือง Osaka นะครับไปทานข้าวกลางวันกันนะครับไปทานอาหารกลางวันจะเป็นเชฟญี่ปุ่นก็คงประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงทานข้าวเผอิญว่าร้านอาหารที่เราทานวันนี้เนี่ยมันอยู่ติดกับศาลเจ้า นัมบายาซากะนะครับซึ่ง เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ศาลหนึ่งนะครับแล้วก็จุดเด่นของศาลเจ้าจะเป็นรูปหัวสิงโตไปถ่ายรูปกันนะครับก็พอดีอยู่ติดศาลเจ้าแห่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การงานการศึกษาและก็ความรัก และหลังจากนั้นก็จะไปเดินช้อปปิ้งคือไปเดินดูบรรยากาศนะครับก็จะเป็นร้านก็เรียกว่าเซนนิจิโดรินะครับก็จะเป็นขายเครื่องครัวนะครับจากเซนนิจิโดริเราจะไปที่ตลาด เก่าแก่แห่งหนึ่งของ Osaka นั่นก็คือตลาดคุโรมงนะครับก็จะมีประดิษฐ์มีขายของหลากหลายนะครับและหลังจากนั้นเราจะ ทานรับประทานอาหารเย็นนะครับอาหารเย็นของเราวันนี้ก็จะเป็น อะไรอะครับคุชิคัตสึเป็น หมูไก่ผักอะไรที่ชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดแล้วทานกับข้าวที่ทานกับซอสทงคัตสึนั่นแหละนะครับก็หลังจากนั้นถึงจะเข้าโรงแรมผมคำนวณคร่าวๆคิดว่าจะถึงโรงแรมประมาณสัก ทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมวันนี้
ตอนนี้มาถึงลานจอดรถ เที่ยวน้ำตกเมืองมิโนะครับ นี่จอดรถ ที่จอดรถบัสที่จอดรถ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูน้ำตกกัน ธรรมชาติที่สวยงามสวยงามจริงๆอากาศเย็นมากครับ น้ำตกเมือง มิโนะเอะ จะมีน้ำตกอยู่มุมนู้นเลย เดี๋ยวจะเดินลงไปตรงนู้นกัน ไปเดินต่อ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ถึงเรียบร้อยครับ เข้าไปดูใกล้ๆโอ้โหเดี๋ยวพี่ชมพู่ โพสท่าถ่ายรูป แต่วันนี้คนไม่เยอะมากนะครับดีฝนไม่ตกครับ นี่ เป็นอ่างน้ำ ว้าวเยี่ยมอากาศดีมากเลยครับตอนนี้ประมาณ13องศา เย็นๆสบายๆ อากาศสดชื่น ไปเดี๋ยวไปดูไปที่ไหนกันต่อ วันนี้ ลุย ไอศครีม ทดลอง ไอศครีมชาเขียว350 เยนประมาณ ต่อยประมาณ70 บาท 70-80 บาท นี่เลยกำลังซื้อกันเยอะแยะเลย เสร็จแล้วก็จะเดินทางกันต่อสายเทรลเนี่ยวิ่งแบบ เยี่ยมเลยอ่ะสายเทรลมาวิ่งอ่ะอากาศแบบดีมาก ผมว่า อุณหภูมิ กับบรรยากาศนะคล้ายๆภูกระดึงด้านบนเลย คล้ายๆกันนะแต่คงไม่เหมือนกันหรอกแต่คงคล้าย นี่มีร้านขายของฝากด้วยนะ ไปกันต่อ
ปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าเราเขาคงมีความสุขนะครับ
ไม่สุกหรอกครับตอนนี้
ไม่สุขเลยครับ
กำลังหอบอยู่ครับนั่นนะครับข้างหน้านั่นนะครับ
<laughs> แต่ผมดูเหมือนกับเขาสนุกสนาน
ระหว่างทางก็จะมี คนวิ่งเทรล จักรยานสายภูเขา เรามากินอาหารเที่ยงกันตอนเวลาบ่ายโมงครับ ร้านนะโซบะ นี่คืออาหารมื้อเที่ยง บรรยากาศมา อยู่ญี่ปุ่นมันต้องอย่างนี้ ถ่ายสักนิดนึง กินเสร็จเรียบร้อยมาศาลเจ้าครับ ศาลเจ้ามัมบะ ลุยศาลเจ้ามันมัมบะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ดอกสวยมาก ซากุระ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ ต้นนี้ก็สวย นี่ดู บรรยากาศเมือง Osaka เวลาบ่าย 2:30ครับ กินกันอิ่มแล้วก็จะ ขึ้นรถไปต่อ
หมู่บ้านโอ้โหจักรยาน
เฮ้ย เฮ้ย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 ซิ่งอ่ะ โอเค นั่นแหละยกล้อโชว์ หลังจากเที่ยวศาลเจ้าเสร็จตอนนี้จะไปตลาด คุโรมง ตลาดปลาคุโรมงแปลว่าประตูดำจริงๆเป็นประตูวัด จริงๆเป็นประตูวัดแต่ประตูวัดโดนเผาไหม้ไปเรียบร้อยละแต่เขาก็เลยเรียกติดกันมา ก็ปะเดี๋ยวไปดูกันมันเป็นยังไง กำลังเดินไปกัน ตลาดคุโรมงนี่แหละมั้ง น่าจะตรงนี้แหละคุโรมง นี่ เดี๋ยวไปดูครับตลาดคุโรมง ตลาดประตูดำ150ครับโต
16:20
ไกด์ให้เวลาเดินที่ตลาดคุโมมง ชั่วโมง20นาทีตอนนี้ จะบ่าย 3ละ 4:20นัดกันที่ทางเดินเข้ามาเมื่อกี้ ก็ตอนนี้กระจายกันแล้วคนเยอะมากเลย เห็นบอกว่าคน Osaka เขานิยมที่จะมาซื้ออาหารตรงนี้ไปรับประทานกันครับ ก็คงเพราะมันสดแหละมั้ง นี่ไง โอ้ โอ้โหอันนี้อะไร ของดอง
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 เหมือนมาเดินตลาดมหาชัย
<laughs>
นะ นี่มาเดินตลาดมหาชัยแถวบ้านผมแล้วเนี่ยแค่เปลี่ยนป้ายเป็นป้ายญี่ปุ่นหน่อย
แต่แปลกตรงที่คนญี่ปุ่นมาเดินเยอะ
เออ
<laughs>
จิมจี้
ของดองพี่ร้านของดอง ใช่หมดเลย แตงกวาดอง กะหล่ำดองโอ้โหอะไรบ้างก็ไม่รู้ นี่ร้านกาแฟพี่รุธถามหามีทั้งแบบ อันนี้แบบยังไม่คั่วมีทั้งแบบคั่วไม่คั่วมีหมดเลย เจ้าของร้านพูดไทยด้วยนะบอกขอบคุณครับว่างานครับเจ้าของร้านแบบพูดไทยให้ด้วย คั่วกาแฟเราก็เลยแบบอยากลอง ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง แต่อากาศนี่กี่โมงนี่บ่าย 3เย็นๆโอ้โห น่าอิจฉาญี่ปุ่นจริงๆ บ่าย 2บ่าย 3เขาไปวิ่งออกกำลังกายกันเฉยเลย โอเค
เราจะเดินไปฝั่งไหนกัน
ร้านนี้แบบเขาจะทำให้ทานเลยนะครับ นี่มีราคาบอกด้วยซาซิมิ500 เยนปลาหมึก มีหมดเลย โอ้โหปู 6,800 เสร็จแล้วเขาก็จะนู่นน่ะนั่งทานในร้านเลย แต่เราคงไม่ได้นั่งอ่ะเราเดินเดินดูเฉย โอเคไปต่อ ผมเคยเจอแต่ในหนังนะไอ้หอมเนี่ย มันใหญ่ใหญ่ดูดิเทียบกับหน้าผมเนี่ย น่ากิน ว้า ร้านนี้เป็นร้านขายของมือสองครับขายพวก ตู้แช่มือสองของที่ โละมาแล้วเอามาขาย ตู้หนึ่งก็ประมาณ ตู้ใบเนี้ย ราคาก็ประมาณ 7,800 บาทนะครับถ้าเป็นเงินไทย ก็ ไม่รู้มันถูกหรือแพงไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้ราคาของใหม่เลย ลุย กันต่อครับ ตัวเมือง Osaka เวลาบ่าย 35 นาที ตรงนี้ก็เป็นย่านธุรกิจของ Osaka แหละครับ แต่รถจักรยานนี่ อภิสิทธิ์ชนมาก รถทุกคันต้องจอดให้อ่ะ แต่ถ้าเมืองไทยนี่ระวังให้ดี นี่ร้านทาโกะแสดงว่าร้านนี้อร่อย นี่ ดูคิว โอ้โห โคตรยาว ผมไม่ได้กินง่ายอะครับถ้าอยากกินก็ต้องรอ ก็คงจะอร่อยแหละมั้งเขาถึงรอซื้อกัน โอเคไปต่อ อันนี้อะไรเอ่ยร้านอะไรไม่รู้ ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาทุกคน ดู ร้านนี้ยาวอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันมั้งใช่ไหมพี่
คนญี่ปุ่นชอบกิน
เออใช่ทาโกะเหมือนกัน แต่อันนี้ยาวมากโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดูสบอ โคตรยาวคิว คือคืนดีจังตรงนี้ สูบบุหรี่ตามพื้นที่นี้เลย
ไหนรถจอดไหน
ฝั่งขวาครับ
เลี้ยวขวานะ
ใช่ครับ ผลไม้มีขายทุเรียนก็มี ว้าทุเรียนก็มีนะครับญี่ปุ่น มีขายหมดทุกอย่าง ขอให้มีเงิน ได้กินทั้งนั้นนะ ร้านขายวัสดุก่อสร้างใน Osaka นี่เป็นแบบนี้ อ๋อมี เครื่องมือช่าง ใน Osaka นี่ตลาดปลามัมบะที่เข้าไป อ้าวเราเดินมาถึงที่นัดหมายกับสมาชิกแล้วครับ รถบัสจอดอยู่ข้างหน้าฝั่งซ้าย
ทา
นี่
โก in Thailand
おお、これたこ焼き no タコ no octopus in これ何？ ちょっとそれ
same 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 same
違う、 no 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 sea。これ何？これ何？ What？これ何？それ、これ何？ Egg？
เออ
あ、これ何？
เป็น coconut sauce
ここそれフルーツやんか。
เหรอ
フルーツやんか、それ。
ซอสมะพร้าวด้วยเหรอ
จำไม่ใช่
Sweet やん、それ。 Sweet やんか。 Japanese これ famous food やん。
Japanese style
Japanese
Osaka
大阪、大阪 famous たこ焼き。いや。これ社長、
style Yes. ว่า
food 一回 try どうぞ。一回どうぞ。
ありがとう
これ食べてみる？あ、いいよいいよいいよ、ちょっと待って。
ไงนี่ สูตร Osaka เนี่ย ดูพี่รุธจะชิมรสชาติมันเป็นไง ใส่สักคำดิ อย่าบอกว่าร้อนนะลวกปากนะ ว่าแล้ว นี่อากาศกำลังเย็นดีอยู่นะ
พวกเอาทิชชู่ให้พี่หน่อย
ไม่เอาใหม่
โอเค
เอ้ย โอ้ take a photo
Main camera.
โอเค thank you เรากำลังจะไปรับประทานอาหารเย็นกันที่ร้านอะไรไม่รู้ เขาพาไปร้านไหนก็ร้านนั้นแหละ ดูคึกคัก โอเคมาถึงแล้วครับ ร้านนี้แหละ นี่ไง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวถ่ายให้ดู วิธีการเอาใหม่ขออีกรอบ นี่นะ เอากุ้งไม้แบบนี้ ขออนุญาตครับพี่ จุ่มนิดนึง ใส่แป้ง ม้วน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  แล้วก็เอาลงไป โอเค นี่แหละ แล้วก็ รับประทาน น้ำมันนะโหบ้า ทอดกินกันอย่างนี้เลย ไปกินแล้วค่อยว่ากัน กินเรียบร้อย บุฟเฟ่ตกคนละประมาณ700กว่าบาทครับเมื่อกี้ ก็ของทอดๆเอา Osaka เวลา 6:05 น.อุณหภูมิตอนนี้15 องศาครับ เย็นกำลังดี อยู่ในร้านอุ่น ออกมาข้างนอกเย็น โอเค bye let's go เดินทางต่อกลับที่พัก
ตลาดมหาชัย ที่ตลาดมาชัย
3
อ๋อโอเคน่าจะ
ถึงที่พักเรียบร้อยครับ พักห้อง 1128 โรงแรม อะไรเนาะซาลาอะไรสักอย่าง อะไรวะ ลืมชื่อ ซาลาซา ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ซาลาซาโฮเทล ในห้องเนี่ยมี2เตียง โอเค ห้องน้ำก็ แบบนี้ เยี่ยม หลังจากที่ เหนื่อยมาทั้งวันครับ ทั้งเที่ยวทั้งเหนื่อย สนุกดี ไป พรุ่งนี้ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะพักผ่อนที่นี่ก่อน แล้วก็ พรุ่งนี้ไปลุยกันต่อครับ แต่พรุ่งนี้น่าจะไปเห็นบอกว่าไป เมือง อะไรไม่รู้อะเมืองวัฒนธรรมอะไรเขาไม่รู้นี่แหละ แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วบอกฝนตก ก็ รอดูพรุ่งนี้ โอเค ไป เดี๋ยวดูกันต่อพรุ่งนี้เลยครับ
I wanna be with you 描いたあの日の未来が今ここにあるのはそうあなたとだから。 I wanna live with you 二人が出会えた奇跡にありがとうありがとう I love you あなたが見えない、もしそんな日が来たら出会うまでの日々、懐かしい場所歩いてみよう。小さな頃に一番強い星の光、夢中で見てたようにあなたを見つめ続けたい。 I wanna be with you 心が悲しい時には何も言わなくていい、ただそばにいさせて。 I wanna live with you 私が味方でいるから、いつでもいつでも I love you。